สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถปิณฑิกัสสะ อาราเมตัตระโคภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภะทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตถโวจาเมตตายะภิกขเวเจโตยมุติยาอาเสวิตายาภาวิตายาพหุรีกตายา ญาณีกตายาวัตถุกตายาอนุทิตายาปริจิตายาสุสมารัทายาเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังคากาตเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินะปาปะกังสุปินังปัสสติ มนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตารักขันตินัสสะ อัคคิวาวิสังวาสัทธังวากามติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสิทติ อาสัมมุลโหการังกโรติ อุตริงอปติวิชันโตพัมหมาโรคูปโคโหติ เมตตายภิกขเวเจโตมุติยาอาเสวิตายภาวิตายพหุรีกตายาญาณิกตายาวัตถุกตายาอนุทิตายาปริจิตายาสุสามารัทายาอิเมเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังคาอธิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตมุติอธิโอทิโสภรณา เมตตาเจโตมุติอธิทิสาภรณาเมตตาเจโตมุติกติหากาเรหิอนุทิโสภรณา เมตตาเจโตมุติกติหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตมุติกติหากาเรหิ ทิสาภรณาเมตตาเจโตมุติปัญจหากาเรหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตมุติ สัตตหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตมุติทัสสหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตมุติ กาตเมหิปัญจหากาเรหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตมุติ สัพเพสัตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุ สัพเพภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุ สัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุติ อิเมหิปัญจหากาเรหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตมุติคตเมหิสัตตหากาเรหิโอทิโสภรณา เมตตาเจโตมุติสัพเพอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพปุริสาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพอริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุ สัพเพอนัริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุ สัพเพมนุสสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุติ อิเมหิสัตตหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติกตเมหิทัสสหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตยมุติสัพเพปุรติมายทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุ สัพเพอุตรายทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพทักขินายทิสายาสัตตาเวลา อัพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพปุรติมายอนุทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุ สัพเพอุตรายาอนุทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพปรติมายาทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายา ปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุ สัพเพอุตตรายทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพทักขินายทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพปรติมายาอนุทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพอุตตรายาอนุทิสายา ปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพปรติมายาทิสายาภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพอุตตรายา ทิสายาภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพทักขินายทิสายาภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายาภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุ สัพเพอุตตารายานุทิสายภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายา ภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายปุคลาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายปุคลาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายาทิสายปุคลาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาปุคลาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายปุคลาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายปุคลาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายาอนุทิสายปุคลาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายปุคลาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายปุคลาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายปุคลาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายาอัตตาภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาอัตตาภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายาทิสายาอัตตาภาวะปริยาปันนาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาอัตตาภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาอนุทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายาอนุทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายา อัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปรติมายาทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายาทิสายา อิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุตตรายาทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายาทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปุรติมายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพพาอุตรายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพพาเหติมายาทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพพาอุปาริมายทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายทิสายาปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายาปุริสาเวลาอภยปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายทิสายาปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายาปุริสาเวลาอภยปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาปุริสาเวลาอภยปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายาปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายาปุริสาเวลาอภยปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายาอริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาอริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาอริยาเวลาอภยปัจชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาอริยาเวลาพยาปัจชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาอนุทิสายาอริยาเวลาพยาปัจชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาอริยาเวลาพยาปัจชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาอริยาเวลาพยาปัจชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาอริยาเวลาพยาปัจชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาอริยาเวลาพยาปัจชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายา อริยาเวลาพยาปัจชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายาอนาริยาเวลาอภยาปัจชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาอนาริยาเวลาพยาปัจชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุตารายทิสายะอนัริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายะอนัริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรถิมายะอนุทิสายะอนัริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนัริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตารายะอนุทิสายะอนัริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนัริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายะอนัริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายะอนัริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะ เทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะ ทิสายมนุสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายมนุสาเวลาอภยปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายมนุสาเวลาอภยปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายมนุสาเวลาอภยปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายมนุสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายมนุสาเวลาอภยปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายมนุสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายานุทิสายมนุสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายมนุสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายทิสายมนุสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายทิสายวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายะวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายะวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายะวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะ วินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปณิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปณิหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปณิหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปณิหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปณิหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุเต อิเมหิทัสสหกาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตมุติสัพเพสังสัตตานังปีระนังวัจเจตวาอปิรณายาอุปคาตังวัจเจตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวัจเจตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวัจเจตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวัจเจตวาอวิเหสายาสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุขิโนสุขิตตาโหนตุมาทุขิตตาติอิเมหิ อัฏฐหากาเรหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตายาติติเจโตสัพพะพยาปาทะปริยุทธาเนหิมุจจติติวิมุตติเมตตาจะเจโตมุตติจาติเมตตาเจโตมุตติ เมตตาพัมหมวิหารภาวนานิธิตาสาธุ